เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้าน สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณวิชัยครับคุณผู้ฟัง วิชัยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อ 10 ปีก่อน เขาเป็นช่างก่อสร้างที่ได้งานสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว โครงการใหญ่ที่ใช้เงินงบประมาณหลายร้อยล้าน มีคนงานกว่า 200 คน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ตรงจุดที่จะสร้างสะพานนั้น เคยเป็นสุสานเก่าแก่ วันแรกที่เริ่มขุดดิน เครื่องจักรไม่ยอมทำงาน เสียทุกเครื่อง วิศวกรคิดว่าเป็นเรื่องปกติ จึงสั่งซื้อเครื่องใหม่มาทดแทน แต่พอเครื่องใหม่มาถึง มันก็เสียอีกในวันเดียวกัน คนงานเริ่มกระซิบกันว่า ที่นี่มีอะไรไม่ธรรมดา หัวหน้าโครงการไม่เชื่อเรื่องผี สั่งให้ทำงานต่อไป วันที่3มีคนงาน3คนล้มป่วยกระทันหัน ไข้สูงจนต้องส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าอาการแปลกไม่เหมือนโรงไข้ธรรมดา ผิวหนังเย็นเฉียบ คืนนั้นวิชัยอยู่เวรดูแลไซต์งาน เขาเห็นแสงสีแดงเลื่อนไปมา แสงนั้นเคลื่อนที่ช้าๆ เหมือนคนเดินอ้อแอ้ใต้น้ำ เขาคิดว่าเป็นไฟจากรถยนต์ที่ผ่านไปมา จึงไม่ได้ใส่ใจ แต่พอมองดูดีๆ ไฟรถไม่มีทางส่องมาถึงจุดนั้นได้ เขาหยิบไฟฉายส่องไป แต่ไม่เจออะไรเลย รุ่งขึ้นพบซากโครงกระดูกมนุษย์ในหลุมขุด ไม่ใช่หนึ่งสองแต่เป็น10กว่าซาก ฝังแน่นอยู่ใต้ดิน เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์มาตรวจ บอกว่าเป็นโครงกระดูกอายุหลายร้อยปี แต่สิ่งแปลกคือซากเหล่านั้นไม่มีหัวกะโหลก ทุกซากขาดหัวเหมือนถูกตัดทิ้งด้วยเครื่องมือคมกริบ ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าอาจเป็นสุสานของคนที่ถูกประหารชีวิต หัวหน้าโครงการตัดสินใจหยุดงานชั่วคราว รอการตรวจสอบ แต่คืนนั้นเองเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังแว่วมาจากใต้น้ำ วิชัยและคนงานหลายคนได้ยิน แต่ไม่มีใครกล้าลงไปดู เสียงร้องนั้นเศร้าโศกมาก เหมือนคนที่สูญเสียสิ่งสำคัญ หลังเที่ยงคืน เสียงร้องเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมคมใส เสียงหัวเราะที่ทำให้ใครฟังแล้วขนหัวลุก วิชัยมองไปที่แม่น้ำ เขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหวใต้น้ำ เงานั้นใหญ่มาก กว้างกว่า 10 เมตร มันเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนงูยักษ์ใต้ผิวน้ำ เขาถูไฟฉายส่องลงไป แต่น้ำขุ่นดำสนิทมองไม่เห็นอะไร รุ่งขึ้นเขาเล่าเรื่องนี้ให้หัวหน้าฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งวันที่ 5 มีคนงานหายตัวไปอย่างลึกลับ ชื่อสมศักดิ์อายุ 42 หายไปตอนกะกลางคืน คนงานคนอื่นบอกว่า เห็นเขาเดินไปที่ริมน้ำตอนตี 3แต่พอไปตามไม่เจอตัวคน เจอแต่เสื้อผ้าเปียกน้ำ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาค้นหา แต่ค้น3 วันก็ไม่พบศพ คนงานเริ่มกระซิบกันว่า สมศักดิ์ถูกผีลากลงน้ำ หัวหน้าโครงการยังไม่เชื่อ สั่งให้ทำงานต่อไป แต่คืนถัดมาเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนต้องเชื่อ เสียงก้องดังใต้น้ำเหมือนเสียงกระทบกัน เสียงนั้นดังจนทำให้ดินริมฝั่งสั่นไหว วิชัยตื่นขึ้นมาจากเสียงนั้น และมองเห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ น้ำในแม่น้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำ เหมือนเลือด กลิ่นคาวเหม็นลอยมากับสายลมทำให้อยากอาเจียน เขาเห็นมือสีขาวซีดโผล่ขึ้นจากน้ำ มือที่เหี่ยวย่น เล็บยาวดำคล้ำ ตามด้วยศีรษะที่ไม่มีผม เปื่อยเน่าเละเทะ ใบหน้าที่ไม่มีลูกตา มีแต่เบ้าตาดำวุ้นว่าง ปากอ้าค้างใหญ่ เห็นฟันเหลืองดำเรียงตั้งแต่คอหอย สิ่งนั้นพยายามคลานขึ้นฝั่งด้วยมือทั้งสองข้าง ร่างกายล่วงล่างจมอยู่ใต้น้ำ ไม่เห็นขา เสียงร้องหอนออกมาจากปาก ฟังแล้วขนหัวลุก วิชัยกรีดร้องเรียกคนงานคนอื่นมาดู แต่พอเขาหันกลับไปมอง สิ่งนั้นหายไปแล้ว น้ำกลับเป็นปกติ ไม่มีกลิ่นเหม็น คนงานคนอื่นมาดูก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ พวกเขาคิดว่าวิชัยเครียดจนเห็นภาพหลอน แต่วิชัยรู้ดีว่าที่เขาเห็นนั้นจริง วันรุ่งขึ้น อีกคนงานหนึ่งหายตัวไป คราวนี้เป็นคนขับรถแมคโคร ชื่อบุญส่ง
พบรถแมคโครลื่นลงในน้ำแต่ไม่พบคนขับ นักดำน้ำมาค้นหา พบศพบุญส่งในกระท่อมใต้น้ำ ใบหน้าแทบไม่เหลือร่องรอย เหมือนถูกกัดแทะ ร่างกายมีรอยข่วนลึกเหมือนเล็บมนุษย์ แพทย์ชันสูตร พบว่าบุญส่งไม่ได้จมน้ำตาย เขาตายก่อนลงน้ำ สาเหตุการตายไม่ทราบ หัวหน้าโครงการเริ่มหวั่นไหว แต่ยังไม่ยกเลิกงาน เขาสั่งให้จ้างหมอผีมาทำพิธีไล่ผี หมอผีมาดูแล้วหน้าซีด บอกว่าผีที่นี่มันแรงเกินไป มันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นผีที่ตายด้วยความอาฆาตจำนวนมากเกินกว่าจะไล่ได้ด้วยพิธีธรรมดา หมอผีแนะนำให้ยกเลิกโครงการ หาที่อื่นสร้างสะพาน แต่หัวหน้าโครงการไม่ยอม เพราะใช้เงินไปแล้วหลายสิบล้าน เขาขู่ไล่หมอผีไป และสั่งให้คนงานทำงานต่อไป คืนนั้นเองเกิดเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง คนงานทั้งค่ายได้ยินเสียงใต้น้ำพร้อมกัน เสียงร้องของคนเป็นร้อยเสียง ดังสนั่นไปทั่วลุ่มน้ำ น้ำในแม่น้ำเดือดพล่าน เหมือนมีอะไรขุ่นข้นอยู่ข้างใน กลิ่นเน่าเหม็นลอยมาหนักหนา จนหลายคนอาเจียน แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ศพของคนที่หายไป ทั้งสมศักดิ์และบุญสงลอยขึ้นมาจากน้ำพร้อมกัน แต่พวกเขาไม่ใช่ศพธรรมดาอีกแล้ว ผิวหนังเป็นสีเขียวคล้ำ ตาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ ปากเผยเหยาะกว้าง มีน้ำเลือดไหลออกมา พวกเขาคลานขึ้นฝั่งช้าๆ ด้วยมือที่เป็นตะครุบ เสียงร้องที่ออกมาจากปากไม่ใช่เสียงคน เหมือนเสียงสัตว์ป่าที่บาดเจ็บสาหัส คนงานกรีดร้องหนีกระเจิงไปทั่ว วิชัยวิ่งหนีไปกับคนอื่น ไม่กล้าหันกลับไปดู เขาได้ยินเสียงเครื่องจักรระเบิด เสียงโครงเหล็กล้มทับกัน คืนนั้นไซต์ก่อสร้างถูกทำลายไปหมด รุ่งอรุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูความเสียหาย พบว่าเครื่องจักรทุกชิ้นพัง โครงเหล็กเดียดขาด เหมือนมีพลังมหาศาลมากระแทกทุกอย่าง ที่แปลกคือไม่มีแรงใดในธรรมชาติทำลายได้ขนาดนี้ หัวหน้าโครงการยอมแพ้ ประกาศยกเลิกการสร้างสะพาน แต่เรื่องยังไม่จบ คำสาปยังคงอยู่ วิชัยกลับไปบ้าน แต่ผีตามมาด้วย คืนแรกที่บ้าน เขาเห็นเงาดำยืนข้างเตียง เงานั้นสูงใหญ่ไม่มีใบหน้า มันจ้องมองเขาด้วยความโกรธแค้น วิชัยพยายามตะโกนเรียกภรรยา แต่เสียงออกไม่ออก ร่างกายแข็งค้างไม่สามารถขยับได้ เงาดำนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ มันยื่นมือที่เป็นกิ่งไม้เหี่ยวแห้งมาแตะใบหน้า ความเย็นเฉียบแทงทะลุไปถึงกระดูก กลิ่นดินเน่าโชยมาหนักหนาจนอยากอาเจียน เขาฟังเสียงกระซิบเบาๆใต้หู ภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่รู้สึกว่าเป็นคำสาป จากนั้นสติก็หลุด วิชัยหมดสติไป ตื่นขึ้นมาตอนสว่าง พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้น ภรรยาหาไม่เจอ พบแต่เสื้อผ้าเปียกน้ำ เขาวิ่งไปหาที่แม่น้ำ พบศพภรรยาลอยน้ำ ใบหน้าเป็นสีฟ้าคล้ำ ตาโปน มีแต่เบ้าตาว่าง วิชัยเสียใจมาก โทษตัวเองที่ไม่ป้องกันได้ หลังงานศพภรรยา เขาตัดสินใจย้ายที่อยู่ แต่ไปอยู่ที่ไหนผีก็ตามไปที่นั่น บ้านหลังใหม่ที่เช่า มีเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นทุกคืน ของใช้ในบ้านล่องลอยไปมา
เสียงฝีเท้าดังใต้ถุนบ้านทั้งคืน กระจกในบ้านแตกเป็นเสียงทุกบาน ไฟฟ้าดับและเปิดเองทุกคืนตอนเที่ยงคืนตรง วิชัยเริ่มป่วยเป็นโรคประสาท นอนไม่หลับ น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว ผมร่วงจนเกือบล้าน เขาไปหาหมอผีหลายราย แต่ไม่มีใครช่วยได้ หมอผีทุกคนบอกเหมือนกันว่าผีที่ตามมันแรงเกินไป มันไม่ใช่ผีคนเดียว แต่เป็นผีหลายร้อยตัว พวกมันรวมพลังกันทำร้ายเขา หมอผีคนหนึ่งแนะนำให้ไปขอโทษที่สุสานเดิม อาจจะช่วยลดความแค้นของผีได้ วิชัยเลยตัดสินใจกลับไปที่แม่น้ำแคว แต่ตอนนี้ที่นั่นเปลี่ยนไปมาก น้ำในแม่น้ำแห้งแล้ง เหลือแต่หลุมโคลนดำ กิ่งไม้ข้างฝั่งเหี่ยวเฉาตายหมด ไม่มีนกหรือสัตว์น้ำตัวไหนเหลืออยู่ ความเงียบสงบน่าขนหัวลุก เขาเดินลงไปในหลุมโคลนเพื่อไปหาจุดที่ขุดพบซากโครงกระดูก โคลนนั้นเย็นเฉียบและมีกลิ่นเน่าเหม็นโชย ยิ่งเดินลึกเข้าไป ความเย็นยิ่งแทงทะลุกระดูก แล้วเขาก็เห็นสิ่งที่น่าสยดสยอง โครงกระดูกนับร้อยซากฝังอยู่ในโคลน ไม่มีซากไหนมีหัวกะโหลก ถูกตัดหมดทุกซาก แต่ที่น่าขนลุกคือกะโหลกเหล่านั้นวางเรียงกันอยู่ด้านหนึ่ง เรียงเป็นแถวยาวเหยียดเหมือนการจัดแสดง แต่ละกะโหลกมีเบ้าตาที่เปล่งแสงแดงวาว เหมือนกำลังจ้องมองเขา วิชัยก้มลงกราบขอโทษต่อวิญญาณเหล่านั้น เขาขอโทษที่มารบกวนการพักผ่อนของพวกเขา ขอให้ปล่อยเขาไป เขาสัญญาจะไม่กลับมาอีก แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความเงียบยังคงอยู่ จู่ๆ เสียงกระซิบดังขึ้นจากโคลน นับร้อยเสียงพูดพร้อมกัน ภาษาโบราณที่เขาไม่เข้าใจ แล้วเขาก็เข้าใจผ่านความรู้สึกที่ส่งมา พวกเขาไม่ต้องการคำขอโทษ พวกเขาต้องการการแก้แค้น พวกเขาต้องการให้เขาจ่ายชดใช้ด้วยชีวิตของเขาเอง กะโหลกทั้งหลายเริ่มลอยขึ้นจากโคลน เรียงรายล้อมรอบตัวเขา แสงแดงในเบ้าตาเข้มข้นขึ้น กลิ่นเน่าเหม็นหนักหนาจนแทบหายใจไม่ออก วิชัยพยายามวิ่งหนี แต่เท้าติดโคลน โคลนนั้นเหนียวเหมือนกาว ดึงเขาลงไป เขากรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน โคลนค่อยๆดูดตัวเขาลงไป เริ่มจากเข่าแล้วขึ้นมาที่เอว เขาพยายามหยุดยั้ง แต่ทำอะไรไม่ได้ กะโหลกเหล่านั้นหัวเราะ เสียงแหลมคมใส เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความอาฆาต โคลนขึ้นมาที่อก วิชัยหายใจลำบาก รู้สึกว่าปอดเต็มไปด้วยน้ำโคลนเหม็น เขาเห็นภาพวาบเข้ามาในหัว ภาพของการสังหารหมู่ในอดีต ทหารฆ่าชาวบ้านนับร้อยคนณจุดนี้ ตัดหัวทิ้งลงในแม่น้ำ ฝังร่างกายไว้ใต้ดิน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายร้อยปีก่อน แต่ความอาฆาตยังคมอยู่ รอวันที่จะแก้แค้น โคลนขึ้นมาถึงคอแล้ว วิชัยกำลังจะจมลง แต่จู่ๆก็มีแสงสีทองส่องลงมาจากฟ้า เสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากไกล พระสงฆ์หลายรูปเดินมาจากป่า พวกเขาถือเทียนไขและเครื่องสักการะ นำโดยเจ้าอาวาสวัดใกล้เคียง เจ้าอาวาสเริ่มทำพิธีกรรม สวดคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ แสงทองจากเทียนไขทำให้กะโหลกเหล่านั้นถอยห่าง โคลนหยุดดูดตัววิชัย เขาพอจะขยับออกมาได้ พระสงฆ์ทั้งหลายช่วยกันลากเขาขึ้นมา เจ้าอาวาสบอกว่าเขาได้รับการแจ้งจากผู้คนว่ามีคนมาที่นี่และตกอยู่ในอันตราย
พระองค์จึงนำพระสงฆ์มาช่วยเหลือ แต่การช่วยเหลือยังไม่จบ ต้องทำพิธีปลุกเสกให้วิญญาณเหล่านั้นสงบ พระสงฆ์ทั้งหลายนั่งสมาธิล้อมรอบหลุมโคลน สวดคาถาตลอดคืนโดยไม่หยุดพัก เสียงคาถาศักดิ์สิทธิ์สั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ แสงทองเข้มข้นขึ้นทำให้กะโหลกเหล่านั้นสั่นไหว ความโกรธแค้นในดวงตาแดงเริ่มจางลง ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเศร้าโศกและความอ่อนล้า วิญญาณเหล่านั้นเริ่มยอมรับความจริงว่าการแก้แค้นไม่ได้ทำให้พวกเขาสงบ พอรุ่งสาง พิธีสิ้นสุดลง กะโหลกและโครงกระดูกทั้งหลาย จมลงไปในโคลน หายไปอย่างสงบ ไม่มีความโกรธเหลือ น้ำในแม่น้ำเริ่มไหลกลับมา ใสสะอาดเหมือนเดิม เสียงนกและแสงแดดกลับมาอีกครั้ง เจ้าอาวาสบอกวิชัยว่า วิญญาณเหล่านั้นไปสู่สุคติแล้ว แต่เขาต้องสร้างบุญทดแทน เพื่อให้วิญญาณภรรยาได้รับการปลดปล่อย วิชัยสัญญาจะปฏิบัติตาม เขาใช้เงินที่เหลือจากงานก่อสร้าง สร้างศาลเจ้าขึ้นริมแม่น้ำเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต และทำบุญใหญ่ทุกปีในวันที่คนพบโครงกระดูก หลังจากนั้นผีไม่มาหลอกหลอนเขาอีก ภรรยาเขาได้ไปเกิดใหม่ในชาติที่ดีกว่า
วิชัยย้ายกลับไปอยู่เมืองเก่า เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เขาไม่เคยลืมบทเรียนที่ได้เรียนรู้ ว่าความตายของบรรพบุรุษต้องได้รับการเคารพ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรถูกรบกวน ปีต่อมารัฐบาลประกาศยกเลิกโครงการสะพาน เปลี่ยนไปสร้างที่อื่นแทน จุดเดิมกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มีคนมากราบไหว้ที่ศาลเจ้าทุกวัน ขอความเป็นสิริมงคลและความปลอดภัย เรื่องราวของสะพานข้ามแควแพร่กระจายไปทั่ว เป็นบทเรียนให้คนรุ่นหลัง ให้ระวังการก่อสร้างในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ และเคารพวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับ วิชัยกลายเป็นคนที่เข้าใจเรื่องวิญญาณมากขึ้น เขาเปิดธุรกิจให้คำปรึกษาเรื่องการก่อสร้าง โดยเฉพาะการตรวจสอบประวัติพื้นที่ก่อนเริ่มโครงการใหญ่ ๆ มีลูกค้ามากมายมาใช้บริการ เพราะไม่อยากเจอเหตุการณ์เหมือนที่แม่น้ำแคว เขาช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์คล้ายกันอีก และได้ช่วยหลายโครงการหลีกเลี่ยงปัญหา ชีวิตของวิชัยกลับมาดีขึ้น เขาแต่งงานใหม่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่เข้าใจและยอมรับอดีตของเขา พวกเขามีลูกชายหน้าตาคล้ายภรรยาคนเดิม วิชัยเชื่อว่าภรรยาคนเดิมกลับมาเกิดใหม่ในร่างลูกชายของเขา เขาเลี้ยงดูลูกด้วยความรักและการเอาใจใส่ สอนลูกให้เคารพผู้เสียชีวิต และไม่รบกวนสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของสะพานข้ามแควจึงจบลงอย่างสงบ แต่บทเรียนยังคงอยู่ในใจคน ทุกปีในวันครบรอบการค้นพบโครงกระดูก วิชัยจะพาครอบครัวไปทำบุญที่ศาลเจ้า เพื่อรำลึกถึงวิญญาณที่ไปสู่สุคติ และขอขมาที่เคยรบกวนการพักผ่อน ชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่า หลังจากมีศาลเจ้าแห่งนี้ พื้นที่รอบๆกลับมาอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวชอุ่ม ปลาในน้ำมากขึ้น เหมือนวิญญาณเหล่านั้นให้พรแก่คนที่มาทำบุญด้วยใจจริง ศาลเจ้าแห่งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการสมานฉันท์ระหว่างคนเป็นและคนตาย เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกสงบเงียบ และเต็มไปด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ หลายคนที่มาเยี่ยมได้รับการรักษาจากโรคภัย บางคนได้รับการปลอบใจในความทุกข์ วิชัยมักจะมาที่นี่เมื่อรู้สึกเครียด หรือเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ เขารู้สึกว่าภรรยาคนเดิมยังคอยดูแลและให้คำแนะนำผ่านสายลมและเสียงน้ำไหล เรื่องราวนี้สอนให้เขารู้ว่า ความตายไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางใหม่ วิญญาณยังคงมีอยู่ในรูปแบบอื่น และยังคงเชื่อมโยงกับคนที่รัก การเคารพและการให้เกียรติเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่ร่วมกันระหว่างโลกของคนเป็นและโลกจิตวิญญาณ วิชัยใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ช่วยเหลือคนอื่นตามที่ทำได้ และไม่เคยลืมบุญคุณของผู้ที่จากไป เขากลายเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิตที่สมดุลระหว่างโลกวัตถุและโลกจิตวิญญาณ การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการให้อภัยตัวเองและผู้อื่นทำให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง และเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา เรื่องราวของสะพานข้ามแควจึงเป็นมากกว่าเรื่องผีที่น่ากลัว แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ การให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ ที่แสดงให้เห็นว่าแม้ในความมืดมิด ยังมีแสงสว่างรอให้เราค้นพบเสมอ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ